ครับพบกับทางช่องช่างแฮกแปดสิบสี่นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการซ่อมเกลียว นะครับ ซ่อมเกลียว เสาเสื้อ ของโนวานะครับวันนี้ก็เพิ่ง ของมาถึงนะครับ ชุดนี้ ร้อยกว่าบาทนะครับไม่ถึงสองร้อย ก็จะได้ตั้งแต่ เอ็ม หก เอ็ม เจ็ด เอ็ม หก เอ็ม เจ็ด เอ็ม แปด เอ็ม สิบ เอ็ม สิบสอง นะครับแต่ตัวนี้ขาด เอ็ม แปด ไปนะครับเดี๋ยวทางร้านเขาส่งมาให้ครับ วันนี้ที่เราจะใช้ก็จะเป็นดอก เราจะใช้เป็นดอกอ่า เอ็ม สิบ นะครับ วิธีนะครับ เราจะเจาะยังไง วิธีคำนวณหาดอกเจาะนะครับ อันนี้มือผมสั่น ก็คือตัวนี้เป็น เอ็ม สิบ คูณขนาดเกลียวนะครับก็คือจะเป็น ตัวนี้มัน หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็คือ เอาเลขตัวหน้าลบเลขตัวหลังก็จะได้เท่ากับเป็น ขนาดดอกสว่านนะครับดอกสว่านตัวนี้ ผมใช้เป็นของ Word นะครับ ตัวนี้ผมก็ซื้อมาร้อยหนึ่งนะครับ ดอกสว่านของ Word ตัวนี้ขนาด ขนาด แปดจุดห้า นะครับ นี่ เรดไลน์นะครับด้านหลังก็จะมีบอก ถึงความเหมาะสมนะครับ เหล็ก แผ่นเหล็กเหล็ก ทั่วไปเหล็กพิเศษนะครับถ้าสองขีดก็คือความ เหมาะสมมากหนึ่ง หนึ่งจุดนะถ้าหนึ่งจุดก็ ก็คือ เหมาะสมเจาะได้พูดง่ายๆครับก็ แต่ถ้าเป็นสองขีดก็จะเหมาะสมมากกว่านะครับ อ่ะ ถ้าใครอยากได้ดอกสว่านดีๆนะครับเวิร์ดเป็นของเยอรมันนะครับ อ่าเรามั่นใจได้เลยนะครับ อ่าหลังจากที่ผมทำการเจาะนำไปแล้วนะครับใช้ดอกสว่าน แปดจุด ห้า นะครับ ก็ ผมก็จะใช้วิธีอย่างนี้เอานะครับ ถ้าดีไทย ผมจะใช้วิธีอย่างนี้นำก่อนนะครับ ใช้สว่านแท่นนะครับจับ หรือใคร เก่งก็ สามารถทำไปเลยก็ได้นะครับก็แล้วแต่ ความชอบ หรือความถนัดของแต่ละคนนะครับ อ่าซ่อมเกลียวก็ไม่ยากนะครับทุกวันนี้ อุปกรณ์เครื่องมือก็ค่อนข้างถูกนะครับ หมุนขึ้น เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ อาจจะมุมไกลหน่อย นะครับพอเราได้ศูนย์ได้ ระยะแล้วนะครับ ก็คือทำการถอดดอกออกนะครับ มาเพื่อ เพื่อที่เราจะต้อง เราจะมาใช้ตัวเป็นมือหมุนแทน นะครับ เขาก็จะมีมาให้ เป็นด้ามจับขันนะครับ ลักษณะนี้ คือทำดอกให้ตั้งฉากนะครับ อ่าพอดีมันหลุด ใช้เวลานานหน่อยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราตัดไปตอน ตับเสร็จเลยนะครับ ช่วงนี้ก็เข้ายากหน่อย นะครับ ต้องบอกว่า ของตามราคานะครับ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น พวกรถยนต์รถยนต์ จะเอามาติดอู่ผมไม่แนะนำนะ ซื้อแบบ เบอร์เบอร์ที่เขาหนึ่งชุดมีสามดอกนะครับ ตัวนั้นจะ ช่วยทำงานง่ายขึ้น มากกว่านะครับเพราะว่าด้วยอุปกรณ์ นะครับ ก็ไม่ได้ อย่างเช่นด้ามจับนี่ก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรนะครับ กลัวได้ตัวเดียวแล้วหักเลย ครับขันเข้าได้ นิดนึงแล้วก็คลายออกนะครับเพื่อ ล้างเกลียว มันง่ายนะครับแต่ก็ ถ้าของดี อุปกรณ์ครบ เราก็จะทำง่ายนะครับ อ่าตาร์ไปด้วยแล้วก็หยอดน้ำมันไปด้วยนะครับ ทีนี้ผมใช้เป็นน้ำมัน สองที ของ อิดิเมสึ นะครับ ไม่อยาก เปิดน้ำมันเครื่องกับของใหม่ ก็เลย สองที มันมีอยู่แล้ว วันนี้ถ้าใครซื้อชุด เล็กประมาณนี้ แนะนำให้ ก่อนก่อนที่จะตาบ หาดอกสว่านที่ใหญ่กว่า ที่เราจะตาบเกลียวอย่างของของผมเนี่ย เป็น ดอก แปดจุดห้า แนะนำก็ ให้ใช้ดอก ประมาณ เก้า มิลก็ได้นะครับ ทำเจาะเป็นเปเปอร์นิดหน่อยนะครับ ก็จะช่วย ให้เราตัดเกลียวได้ง่ายขึ้นนะครับ นี้ผมก็ ไปได้ประมาณครึ่งรอบผมก็จะคลายออกนะครับ ประมาณ ครึ่งรอบหนึ่ง หรือ หนึ่งในสี่รอบอ่ะ ก็แล้วแต่นะครับ หรือใครอยากเจาะง่ายจากตาเกลียวง่ายเลยก็อย่างนี้เป็นเกลียว เอ็ม สิบ อ่าคูณ หนึ่งจุดห้า หาดอก ประมาณ อ่า แปดจุดเจ็ด ครับก็จะง่ายเลย แต่ว่า จะพอดีครับเพราะว่านี้ใช้ดอก แปดจุดห้า เจาะ เจาะแล้ววัดแล้วได้ ขนาด แปดจุดสอง นะ แต่วัดดอกก็คือ แปดจุดห้า แต่ วัดรูที่เจาะ ได้ แปดจุดสอง นะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องขี้เรื่องอะไรด้วย ครับ ก็เลยทำให้ตับเกลียวยากนะครับแต่ว่าตับยาก แต่ว่าเราได้เกลียว เยอะนะครับ ก็จะดี นะครับ ยากหน่อยแต่ก็ดีกว่านะครับ ติดหัวเสาแล้ว อ่ะเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวเราลองใส่น็อตดูก่อนนะครับ นี่นะ อ่าน็อตจะเป็น ข้างบนเป็น เอ็ม แปด ข้างล่างเป็น เอ็ม สิบ นะครับน็อต น็อตไซส์หนึ่งนะครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบ ที่ร้านเขามีมันค่อนข้างสั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะอัดน้ำยาฝังเกลียวเรียบร้อยเดี๋ยวเอามา เดี๋ยวขอ ตัดไปแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะวันนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนแรกมันเป็นน็อตน็อตใหม่ที่ซื้อมามัน ใช้ไม่ได้นะครับ ก็เลย ไปพอดีไปถอดจากเสื้อเดิมมา แล้วมันมีเป็นน็อตซ่อมมาเหมือนกันนะครับ และขนาดตัวนี้จะเป็นแบบพอดีเลยนะครับ ก็ วิธีที่ผมใช้อัดก็จะ ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาหน่อยนะครับก็คือตอนแรกผมจะหยอดน้ำมันเครื่องลงไปนิดนึง นะครับ แล้ว ตามด้วย น้ำยา น้ำยาล็อกเกลียวนะครับ แล้วก็อัดลงไปเลยนะครับขันเข้าไป นี่ก็เสร็จเรียบร้อย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ทางช่องช่างแฮกแปดสิบสี่ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ